ปลามาด้วย นี่ก็ไข่แดงที่เหลือนะครับแล้วก็มาใส่เปลือกไข่ที่แบบ
คือเขาจะนิยมกินแบบของเผ็ดๆค่ะ ไม่ คั่วกลิ้งแกงไตปลาแกงเหลือง น้ำพริกอะไร
แกงหอมในนากินเผ็ด
ค่ะกินแบบเผ็ดๆเพราะว่าไข่ทอดมันจะมีมันเค็มนิดๆมันจะไม่ลดความเผ็ดค่ะ
เยอะ
เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย
ครับเพราะว่าชวนชิม
นี่จะได้ GI ไง อร่อยไหม แล้วเองก็อร่อยชอบนะ
อ๋อ
เดี๋ยวกินป้องหน่อยกินป้องเขาป้องหน่อย อร่อย อร่อยอร่อย อร่อย
อยู่ที่การคนนะต้องคนขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา
อ๋อ อันนี้ไข่เป็นยางมะตูมนะข้างในนะ
น้ำเยอะ ร้อนขนาดไหน
เหลือเป็น
มีใครมีครับ ไม่เคยเจอครับ
เดี๋ยวเราจะ ถามปากไข่ไข่ทอด